สวัสดีครับทุกๆท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับประจำเดือนสิงหาที่กำลังจะมาถึง เราลองมาเช็คดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารกันนิดนึงครับว่าช่วงเดือนสิงหานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับความรัก หรือว่าสุขภาพการเดินทางเป็นยังไงกันบ้างนะครับเราลองมาดูไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับไพ่การเงิน สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับได้หนึ่งไม้เท้าเลขหนึ่งหมายถึงการเริ่มต้นนะครับยังเป็นไพ่ที่ให้กำลัง บวกไปในทางที่บวกนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินเดือนนี้ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยยังไม่ลำบากในเรื่องของการ ใช้จ่ายเงินนะครับยังมีเงินใช้จ่ายค่อนข้างคล่องมือนะครับมีเงินไหลเข้ามาในมือแต่เดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องใช้เงินค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับหามาได้เท่าไหร่ก็ต้องใช้ออกไปค่อนข้างเยอะนะครับมีเหลือเก็บน้อยนิดนึงแต่ก็ไม่ลำบากถือว่ายังมีสภาพคล่องในการใช้จ่ายเงินอยู่นะครับแต่อาจจะมีเรื่องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเรื่องใช้จ่ายที่ไม่ค่อยจะจำเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัดได้ก็ขอให้ตัดนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับปัญหาเรื่องการงานที่เคยมีเรื่องการเงินที่เคยมีจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเลขหนึ่งหมายถึงการเริ่มต้นที่ดีขึ้นนะครับ การเงินก็ถือว่าดีครับแต่มีเรื่องใช้จ่ายเยอะไปนิดนึงในเดือนนี้นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูไพ่การงานกันบ้าง โอ้โหถือว่าดีนะครับ อัศวินถือถ้วยเลยนะครับ การงานนะครับถือว่ามีความราบรื่นนะครับเป็นคนที่ทำงานเก่งเอาจริงเอาจังกับการงานผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถนะครับปัญหาที่มีนะครับก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับมีโอกาสที่จะขยับเขยื้อนเลื่อนตำแหน่งได้นะครับถ้า ถ้ามีความพยายามจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดูแล้วการงานไม่น่าจะมีปัญหาครับความเป็นอัศวินยังมีกำลังอยู่คนที่ตกงานมีโอกาสที่จะได้งานนะครับ คิดจะขยับขยายนะครับหรือเปลี่ยนงาน นะครับหรือก้าวขั้นขยับขยายกิจการกิจการส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่าทำได้ในช่วงเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่มีกำลังมีอิทธิพลดีในเรื่องของการงานนะครับ คราวนี้เรามาดูความรักกันบ้าง โอ้โห ทำไมไม่มาตกการเงินเนาะ นี่ครับ ความรัก สิบเหรียญนะครับสิบเหรียญสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารเดือนสิงหานี้ก็ถือว่า สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็มีความสุขมีความเพียบพร้อมนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ มีความสุขในครอบครัวนะครับปัญหาผมเชื่อว่าไม่มีเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่อยู่ร่วมกันบริหารครอบครัวได้อย่างมีความสุขคนที่ยังไม่มีคู่นะครับช่วงเดือนนี้ก็อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้จิตใจมันเบิกบานนะครับมันสดใสนะครับหรือว่าอาจจะกำลังพบรักกับใครสักคนในช่วงเดือนนี้นะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับแอบปิ๊งใครอยู่ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะกล้าพูดกล้าบอกนะครับแต่เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่เกิดในวันอังคารเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่จิตใจกำลังเบิกบานนะสิบเหรียญเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ความสุขที่มีอยู่ในจิตใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่า คนที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ กำลัง puppy love นะครับกำลังคบกัน ดูใจกันนะครับ มันทำให้มีความสุขในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไพ่ใบหนึ่งที่มีกำลังดีในเรื่องของความรักเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูไพ่สุขภาพนะครับ และการเดินทางกันบ้าง สุขภาพและการเดินทางนะครับ การเดินทางไม่มีอุบัติเหตุ แต่คนที่เกิดในวันอังคารมีโอกาสที่จะ ต้องเดินทางเกี่ยวกับเรื่อง การงานนะครับ ห <coughs> รือว่าเดินทางไปเดินทางไกลค่อนข้างบ่อยหน่อยในช่วงเดือนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะครับ เรื่องอุบัติเหตุไม่มีสุขภาพดูแล้ว ถ้าดูแลตัวเองดีๆนะครับ ไม่มีปัญหาครับเดือนนี้นะครับ Wheel of Fortune หมายถึงกงล้อการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่มันมักจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ว่าถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีนะครับ มันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีได้เช่นเดียวกัน ก็ต้องระมัดระวังตัวเช่นเดียวกันนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวอยู่นะครับ ขอให้ดูแลสุขภาพ เอาใจใส่สุขภาพตัวเองดีๆนะครับ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในวันอังคารนะครับ มีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดไปในปีนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ